ตรงเป้าเลสเตอร์ซี่ครับบุกไปชนะเบอร์ตันอัลเบียนรอบแรกบาวครับได้สำเร็จ Here we go เซซาเล่คาเซเด ตรวจร่างกายภายในสัปดาห์นี้ยืนยันโดยฟรานซิโอโรมาโนจะเป็นนักเตะใหม่รายที่ 6 ของเลสเตอร์ในซัมเมอร์นี้ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะจ๊ะ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่channel Football Station เหมือนเดิมนะครับวันนี้ตัวเองก็มี เรื่องราวนะครับข่าวสารต่างๆอัปเดตเกี่ยวกับ จิ้งจอกมาฝากกับทุกคนเช่นเคยนะครับประจำวันวันนี้วันพฤหัสที่10 สิงหาครับ 2566 นะครับ ฝากทุกท่านสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับและคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะจ๊ะ โอเคครับเราไปกันที่เอาเรื่องแรกก่อนเลยแล้วกันนะเป็นเรื่องของหลังเกมมาหลังเกมที่เลสเตอร์เจอกับ เบอร์ตันอัลเบียนสำหรับลีกคัพรอบแรกก็ตามเป้านะครับสำหรับ การแข่งขันฟุตบอล ลีกคัพรอบแรกนะครับผู้เล่นตัวจริงของเลสเตอร์เนี่ยนะครับประกอบไปด้วยนะ หมุนเวียนผู้เล่นนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นยาคูปสโตราชีกนะครับกองหลังเนี่ยทุกคนเชื่อไหมครับเอาทางด้านของฮัมซาชาวดูรี่ไปเล่นแบ็คขวานะครับ ซ้ายเป็นทางด้านของเจมส์จัสติน คู่เซนเตอร์เป็นทางด้านวอลฟาสกับคารันดอยนะครับ ทาง กองกลางเนี่ยแฮร์รี่วิงส์นะครับ วิงเฟรดเอ็นดีดี แล้วก็เดนิสปลาร์นะครับ รวมถึงแนวรุก3คนเนี่ย ซ้ายเป็นมาซาวมาดีวาดัวทางขวาเป็นน้ามาร์คนะมาร์คอัลไบรตัน หน้าเป้าเป็นแคชีอีเฮนาโช นะครับแต่ทีเนี้ยเวลาปรับตำแหน่งเนี่ยมันมีการเปลี่ยนกันนิดนึงบางทีก็เอาเจมส์จัสตินเข้ามาคู่กับวิงใช่ไหมเป็นเกมรุกบางทีก็เป็นฮัมซ่าชาดูรี่แล้วเอาจัสตินไปเป็นหลัง3นะครับ ประมาณนี้นะครับมีการปรับ อะไรนิดหน่อยสำหรับแท็กติกของมาเลสกา โดยรวมเกมนี้ทุกท่าน ถ้าผมมองนะ คือเป็นเกมที่ผมประทับใจของมาเลสกาตั้งแต่ทำเลสเตอร์มา มันเป็นเกมที่ได้เห็นเฮ้ย นักเตะมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ การต่อบอลที่มันไหลลื่นนะครับการวิ่งบีบการ pressing มันเริ่มเห็นกลิ่นอายบอลของที่มาเลสกาอยากจะเล่นมากขึ้น นะครับนักเตะทุกคนวันนี้ก็ทำได้ยอดเยี่ยมทำได้ดี นะครับผลการแข่งขันก็เป็นไปตามนั้นแล้วก็ที่สำคัญเลย ได้คลีนชีท นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะที่ผมมองนะเกมเนี้ย อีเฮนาโชครับโอ้โห รวมถึงแฮร์รี่วิงเนี่ยทำดีมากแล้วก็ มาเลสกา ไม่ประมาทเบอร์ตันอัลเบียนเอาตัว หลักๆลงมา ประคองก่อนใครบ้างวอลฟาร์ด แฮร์รี่วิงส์ เคชิเฮนาโช วินเฟรดเอดิดี้เดนิสปลัต และหนึ่งคนที่ประทับใจผมมากที่สุดเลยนะ สำหรับในเกมนี้เลยนะครับที่แบบเอ้ยผมคิดว่า เขาเรียกว่าไงดีอะ ดีกว่าที่ผมคาดการไว้แล้วกันคิดไว้แล้วกัน วันย่ามาซาวเมาดีวาดัว เกมนี้กล้าเล่นเกมนี้ การลากเลื้อยอะไร ทำได้ดีไหลลื่นนะครับสำหรับมาซาวเมาดีวาดัวนะก็ ยินดีกับทุกท่านด้วยที่ ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ซึ่งเขามีการ จับสลากเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรอบ2นะซึ่งคนที่จับเนี่ย ก็คือทางด้านของมาร์ตินโอนิลรวมถึงเวสมอร์แกนเดี๋ยวให้ดูนี่ครับนี่เอาภาพนี้เลยนี่ ซึ่งมาร์ตินโอนิลเนี่ยเป็นอดีตนะครับ อดีตแชมป์ลีกคัพปี 2000 นะครับกับเลสเตอร์นะสำหรับมาร์ตินโอนิล นี่ เดี๋ยวเอามาให้ดูครับว่าใครเจอใครบ้างนะในรอบนี้เดี๋ยวเอานี่ครับ นี่ แต่มองไม่ค่อยเห็นนะ ปรับ เอาปิดอะไรพวกนี้ออกไปอ่ะนี่ครับ เลสเตอร์เนี่ยจะเจอกับทรานสเมียโรเวอร์นะ แต่ถ้าตรงนี้มองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยว เปิดตรงนี้ให้นะครับ นี่เจอกับทรานสเมียโรเวอร์ นะครับ ในรอบต่อไปนะฮะ ซึ่งเป็นทีมในเมืองลิเวอร์พูล นะครับสำหรับทรานสเมียนะ ทีนี้เราไปก่อนจะไปข่าวอื่นเดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์ของเอนโซมาเลสกาหน่อยหลังเกมนี้ นะครับ มีบทสัมภาษณ์ของ เอนโซมาเลสกามานะครับปัด เดี๋ยวภาพมาเลสกาขึ้นนะครับ มาเลสกาเนี่ยทุกคนเขาได้บอกว่าเขา happy มากเกมนี้ คือนักเตะทุกคน ทำได้ตาม สิ่งที่วางไว้ ก่อนเกมนี้ผมและนักเตะทุกคนนะครับ พยายามอยากที่จะปิดจุดอ่อนพยายามอยากที่จะแก้ไข ข้อผิดพลาดกับในเกมที่ผ่านมา มันรู้สึกดีเสมอเลยนะ กับชัยชนะ และสิ่งที่ทีมเล่น ในเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ It's never easy เลย ทุกคนจะเห็นได้แล้วว่าหลายๆทีมในแชมเปี้ยนชิพ อยากที่จะชนะพวกเรา หลายๆทีมในแชมเปี้ยนชิพ ตกรอบไป ในเกมที่ผ่านมาซึ่งมันไม่ง่ายเลย แต่เราทำให้เหมือนมันง่ายและเล่นในฟุตบอลพวกเราผมโคตรมีความสุขเลย I'm very happy เป้าหมายของเราในตอนนี้ คือ ทำให้ทุกคนเชื่อมั่นในทีมเชื่อมั่นในตัวผมและเชื่อมั่นกับการซ้อมของพวกเราการทำงานหนักของพวกเรา การปรับปรุงการแก้ไขจุดผิดพลาดต่างๆ improving game after game after game นะครับ มันคือสิ่งที่สำคัญมากที่จะให้ผู้เล่นเนี่ย ตอบสนองกับแผนการเล่นของเรา นะครับ ซึ่งการที่ให้มิดฟิลด์เนี่ยเข้าไป ในกรอบเขตโทษเนี่ยมันคือสิ่งที่ผมเนี่ยต้องการ มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆเลยนะผมเห็นในหลายๆครั้งนะครับที่เราทำประตูได้มาจากในกรอบเขตโทษไม่ว่าเป็นอย่างดิวบลีฮอลล์วินเฟรดอินดีดีหรือแม้กระทั่งวันนี้เดนิสปลัตเนี่ยคือ key player หรือว่าเป็นผู้เล่น key คนสำคัญของเราเลยนะครับ แล้ววันนี้มันก็เป็น เกมที่ นักเตะ ดาวรุ่งเลสเตอร์เนี่ยได้ลงแบบ full debut เลยครับยาคุบสโตลาชี วันย่ามาซาบริมาดัว มาเลสกาได้พูดถึงดาวรุ่งครับว่าผม happy พวกเขามากกับสโมสรรวมถึง academy ของพวกเรา นะครับ ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่อยากให้ผู้เล่น academy เนี่ยได้มาร่วม First Team ผมอยากจะให้เขาเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรดีอะ มีโอกาสและผมหวังว่า คนอื่นๆก็จะตามมาเช่นกันนอกจากสโตลาชีและมาลีวาดัว คนอื่นจะตามมา นี่คือเป็นเรื่องของหลังเกมนะครับเลสเตอร์กับเบอร์ตันอัลเบียนนะ 2-0 ก็เอามาเก็บตกให้หน่อยนะครับ ทีนี้เราไปเรื่องของ เซซาเล่คาเซเด Here we go จากฟราบิซิโอโรมาโน่นะครับเอาของโรมาโน่ให้ดูก่อนแล้วกัน นี่ครับ โรมาโน่ก็รายงานครับว่า เซซาเล่คาเซเดเนี่ยทั้งเชลซีและเลสเตอร์เนี่ยตกลงกันเรียบร้อยนะครับ จะตรวจร่างกายภายในสัปดาห์นี้เลยนะครับไม่เกินวันศุกร์ นะครับ แต่ไม่ confirm ไม่การันตีว่าวันเสาร์ที่เจอฮัดเดอร์สฟิลด์จะทันหรือเปล่าแต่ จะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้สำหรับคาเซเดกับ เลสเตอร์ซิตี้ Here we go ไม่น่าอะไรผิดมีอะไรผิดพลาด นะจ๊ะ ก่อนที่จะ Here we go เนี่ยมีรายงานจากโรมาโน่เหมือนกันว่าลาซิโอเข้ามาแต่สุดท้าย ทางด้านของคาเซเดก็ตกลงกับเลสเตอร์ซิตี้เชื่อว่าเอนโซมาเรสกามีส่วนกับดีลนี้ครับ นะ เราไปต่อที่มีเรื่องสุดท้ายมาอัปเดตนิดนึงนะครับสำหรับอาการบาดเจ็บของแมตต์เฮอร์มันเซน นะครับ ทางด้านของมาเลสกาเนี่ยได้มีการพูดถึง อาการบาดเจ็บของแมตต์เฮอร์มันเซนนิดนึงนะครับหลังจบเกมกับเบอร์ตันอัลเบียนนะ มาเลสกาบอกว่า เขามีอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆมันเป็นแค่ small problem ไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่าน ทุกคนเนี่ย สบายใจได้สำหรับ แมตต์เฮอร์มันเซนนะนี่เอาภาพขึ้นมาหน่อยนะครับสำหรับข่าวที่บอกว่า เฮอร์มันเซนเจ็บก่อนเกมกับฮัตเดอร์สฟิลด์เชื่อว่าเขาจะเดินทางไปเยือนกับฮัตเดอร์สฟิลด์ได้สำหรับแมตต์เฮอร์มันเซนและไม่มีปัญหาอะไรครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe วันนี้ตัวเองต้องขออนุญาตลาท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่จ้า บ๊ายบาย